สวัสดีครับวันนี้มาพบกับร้าน Andaman Fishing อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะมีคันนี่เลยนะครับ หมาป่าโกนะครับ มานำเสนอนะครับ เป็น weight ที่นานาสนใจกันเยอะมากถามหากันเยอะมากนะครับ นี่เลย weight อยู่ที่ สิบ ยี่สิบ แอล บี นะครับ เดี๋ยวมาดูว่าภายในจะเป็นยังไง ตัวนี้นี่คือยอดขายแบบอันดับหนึ่งเลยนะครับ ยอดขายอันดับหนึ่งของร้านนะเลยนะครับ เป็นคันที่แบบขายดีมากๆเลยนะครับ ผลิตมาเท่าไหร่ก็ไม่พอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายสปิ๋วสายหวานสายปลานิลสายแบบปลารถถังไอ้พวกรถถังฝั่งธนอะไรนี่ได้หมดเลยนะ ตัวนี้นะ แต่ว่าจะเป็นสายหวานหน่อยๆนะครับ จะไม่ใช่แบบคันแบบกระชากกระโถดนะ นี่เลยเดี๋ยวนะจะนำเสนอตัวนี้ก่อนนะครับ สีแดงนะครับเดี๋ยวเราจะแกะสีเทาอีกหนึ่งตัวนะครับเดี๋ยวดูว่าความสวยงามของรุ่นเนี้ยมันจะสวยกันคนละแบบนะครับ สีเทากับสีแดงนะ ก็คือสามารถเลือกสีได้นะครับ ว่าเราอยากได้สีอะไรนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีสีเทานะครับ เกล็ดหมาป่าเทาเงินนะครับ เป็นเกล็ดหมาป่าเทาเงินยังไงเดี๋ยวนะจะให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ อ่า นี่เลย เป็นเกล็ดหมาป่าเทาเงินกับเทาแดงแบบไหนนะ สวยๆเลยนะครับ นี่เลยนะครับ หมาป่าโกนะครับ นี่เลยนะที่เขาว่าเรียกว่าเกล็ดหมาป่าเทาเงินกับเทาแดงนะครับ นี่เลยนะ weight จะอยู่ที่อ่าสิบยี่สิบเมื่อกี้บอกไว้เมื่อกี้นะครับสิบยี่สิบ แอล บี นะครับ ดูความสวยก่อน นี่ด้ามเป็นด้ามไม้ก๊อก ไม้ก๊อกแบบเคลือบเงาอย่างดีเลยนะ แบบไม่ใหญ่มากนะครับ เป็นคันแบบไม่ใหญ่เทอะทะนะ ตัวนี้เป็นสายสปิ๋วแบบสายสปิ๋วสายหวานนะครับ ไม่ใหญ่เทอะทะสายเฟียบได้ สายตีเบ็ดกระชากได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูความ action ของคันนะดูนะนี่นะ เห็นไหมครับ ไม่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 แข็งมากจนเกินไปนะครับ นี่นะ สายหวานสายสปิ๋วเล่นได้เลยนะครับ เดี๋ยวดูนะ ความโค้งของคันก็คือแบบนี่เลย action คันดีมากเลยนะครับ action คันถือว่าดีเลยนะ โค้งแบบสวยงามเลยนะครับ นี่นะ เห็นไหมครับนะ โค้งแบบสวยงามแล้วก็แบบมีความอ่อนแบบ ก็คือ sense ดีครับ sense ดีแน่นอนนะครับปลากินอะไรนี่แบบนิดนิดนิดหน่อยนี่รู้เลยนะครับนะมาพร้อมกับไกด์นี่เลยนะครับสิบฟุตที่ผมถืออยู่คือสิบฟุตนะครับ ไกด์จะอยู่ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดตัวเลยนะครับนะ ไกด์แบบฟูๆแปดตัวเลยนะครับ ตัวนี้เป็นไกด์สองขานะครับนะ นี่เลยนะ ไกด์สองขาเลยนะครับสองขาทุกอันเลยนะครับ ตั้งแต่ต้นจนปลายเลยนะครับนะ แล้วก็เป็นคันกาไฟแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์อีกเลยนะครับ ตัวนี้นะอ่า weight weight เหยื่อนะครับ weight เหยื่อจะอยู่ที่ สิบถึงสามสิบ กรัมนะครับ เป็นสายหวานนะนะต้องบอกก่อนนะ เวลาเลือกใช้งานก็คือเลือกใช้ให้เหมาะสมนะครับ จะเป็นสายพวกปลานิลนะครับ ตกสปิ๋วนะครับ ตกแบบเฟียบเฟียบเฟียบอย่างเงี้ยครับ พวกเฟียบเฟียบนะ แต่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่คันแบบสายโหดสายกระชากนะครับ ตัวนี้นะ ราคาเบาๆแบงค์รอแบงค์พันมีทอนอีกแล้วนะครับ ตัวนี้แบงค์พันมีทอนอีกแล้วนะ ก็คือแบบไม่ไม่ถึงพันด้วยล่ะ ไม่ถึงพันด้วยละครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวนะจะเปิดราคามาอีกทีหนึ่งนะครับ สวยๆนะ เดี๋ยวดูตูดคันเนี่ยตูดคันก็สวยนะ เป็นโลโก้ของค่ายหมาป่าเลยนะครับ สวยมากเลยนะ ตรงนี้นะ เห็นนะยังชอบใจเลยนะ เนี่ยดูดูดูตรงนี้คือแบบจุดขายของเขาเลยนะครับ เป็นเกล็ดหมาป่าเทาเงินนะครับ เป็นคันกาไฟแท้เคลือบอย่างดีเลยนะครับ นะสองท่อนนะ ก็คือพกพาแบบสะดวกสบายนะครับ พกพาออกหมายแบบสะดวกสบายไม่ต้องกลัวหักเลยนะครับ นี่ สวยๆเลยนะครับ นี่นะสีมีทั้งสีเทาเงินและก็เทาแดงนะครับนะ อ่าโอเคนะครับ ถ้าใครสนใจนะ เดี๋ยวยังไงฝากติดตามช่อง Andaman Fishing นะเดี๋ยวนะมานำเสนอสินค้าบ่อยๆนะครับ มีเยอะแยะเลยนะครับ เต็มโกดังเลย เดี๋ยวนะจะค่อยๆทยอยลงโอเคครับ ขอบคุณมากครับ